วันปีใหม่ไทยนะคะพ่อควานนะคะก็การทำการขอขมาลาโทษนะคะ ก็มีบ้างนะคะแบบ
บ่ดีก็ อย่าถือโทษโกรธกันเด้อ
กัก ใช่นะคะ
เป็นคนในครอบครัว ก็ สิ่งใดดีๆก็ พาเขามาหาในครอบครัวสิ่งใดบ่ดีก็ปัดไปออกไปเด้อพยายามสารเด้อสาธุ
ก็มีดุบ้างอิดบ้างด่าบ้างนะคะก็มาขอขมาลาโทษ กันไปนะคะก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะของคู่บ้านคู่เมืองนะคะบ้านเรานะคะ
ลงลงลง ลงลงลง ลง ลง ลง
ทางนี้ทางนี้
มาลงมา มาลงมา ลง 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 มา สงกรานต์ได้นี่
<laughs> ของการนี่
พี่แดน
เล่นน้ำกับพ่อไหมพี่เดน
การครับ
เล่น
สงกรานต์ครับสงกรานต์ อ้าวคุณยายสงกรานต์ครับ
คุณยายคุณยายด้วย หนึ่งครั้งนะครับ1 ปีนะคะ ก็ขอเข้ามาลาโทษกันไปค่ะ
มาพี่แดน
เอาคุณยายก่อน ก็ค้ำคูณครอบครัวนะคะพี่แดนแล้วก็คุณยายด้วยมีร่างกายที่แข็งแรงค่ะ สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับ วันนี้พ่อควานก็ถือโอกาสนะคะมาขอขมาลาโทษนะ
เปลี่ยน
<laughs> ก็ <laughs> ดูแก้มดิ
ลง
นะคะอ้วนมาก สิ่งไหนนะคะที่พ่อควานนะคะพูดจาไม่ดีก็มีว่ากล่าวตักเตือนกันนะคะมีโดนไม่เลี้ยวบ้างนะคะก็ขอขมาลาโทษกันไปนะคะ
ขอมาครับ
ค้ำคูณค้ำคูณนะครับลูก
ขอขมานะครับ
นี่กวานซ่าคอยเก็บหลากเก็บขี้หาสับต้นสับปะรดให้กิน อย่าให้พี่ซ่าเด้อ มาคุณยายด้วยปะคุณยาย พี่เขียด
มามา
<laughs> หมดแล้วอ่ะพอแล้ว อ่ะ
มา มาเลย
สุขสันต์วันสงกรานต์ครับ
บอก
สุขสันต์วันสงกรานต์ครับ
บอก บน มาบอกว่าบน
<laughs>
บน
สุขสันต์วันสงกรานต์คร
ใหัญ่เกินบนบ้ามาที่ตรงนี้
บ เฮงๆรวยๆครับ
ที่นี่ข้างหน้านี่ บน บน
บน นี่แน่อีกทีนึงใส่หัวพี่ซ่าเลย
บอกบน
ครับสุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ ขอให้พี่ๆแม่ๆนะคะ
ครับสุขสันต์วันสงกรานต์นะครับวันปีใหม่ไทยนะครับขอบคุณคร
ค่ะสวัสดีปีใหม่ไทยครัับ
บ
พี่แดนกวักงวงเรียกทรัพย์หน่อยลูก
บนบนบน
กวักงวงเรียกทรัพย์หน่อยดูทำ
บ๊ายบาย
<laughs> กวักงวงเรียกทรัพย์หน่อยครับ
บ๊ายบาย
<laughs> โอเคค่ะขอบคุณพี่ๆแม่ๆนะครับที่ร่วมสมทบทุนโรงช้างกับพี่แดนนะคะตอนนี้ก็เหลือกันอีกเยอะเลยนะครับ ขอบคุณพี่ๆแม่ๆนะคะที่สะสมคะแนนให้นะครับ